ເລີ່ມນຸ້ຍເຮົານີ້ບໍ່? ຮະ? ເຫັດນ້ຳມະທຸກຄົນນະ ຫຼາຍເດ້ ຜະລຸດຢູ່ທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ອຶດບໍ່ໄດ້ຍະທຸກຄົນ ແດງສະລຸຢູ່ນະ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າທຸກຄົນ 8 ໂມງປາຍແລ້ວດຽວນີ້ເດ້. ນາຍພານເອງກະຫາກະຕື່ນນອນທຸກຄົນ ລຸກມາຫາດັງຟືນດັງໄຟ ຊິຕົ້ມນ້ຳຊົງກາເຟກ່ອນ ກ່ອນຊິພານ້ອງໝາກັບບ້ານກະໄດ້. ກ່ອນກັບນີ້ກະວ່າຊິຫາແລ່ນເລາະລົງທຸກຄົນເລີຍ. ມາເມື່ອຄືນນີ້ ການເມື່ອຄືນນີ້ກະນາຍພານເອງກະມີໄດ້ພີເລີຍທຸກຄົນ ມີມານພີເລີຍ. ນອນຢູ່ດຽວນີ້ນະ ໄດ້ທຳນີ້ຄືນນີ້ກະ ມື້ນີ້ນີ້ຈັກຊິແນວເລີແລ້ວມື້ນີ້ນີ້ ຈັກຊິໝານບໍ່ເດ້ມື້ນີ້ນີ້. ພານ້ອງໝາເລາະລົງນີ້ກະໄດ້ ໄດ້ກະເອົາ ບໍ່ໄດ້ກະຢ່າ ໄປຕາມທຳມະຊາດມັນສ້າງມານີ້ລະທຸກຄົນເອີຍ ໄປຕາມມີຕາມເກີດນີ້ແຫຼະ. ເຮີກະອ້າວ ມີເຮີແລ້ວກະຢ່າເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ເຮັດແນວໃດ ຝືນຟ້າຝືນສະຫວັນບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນ. ບະ ເວົ້າປານໜັງຈີນກະດອນ <laughs> ເວົ້າປານໜັງຈີນແທ້ນີ້. ໂອ້ຍ ຢາງດັງໄຟກະບໍ່ມີທຸກຄົນເອີຍ ຊິດັງໄຟຕົ້ມກາເຟກະໄດ້. ແມ່ນມີຢາງດັງໄຟນາຍພານດັງຕັ້ງແຕ່ຄືນນີ້ ມັນບໍ່ມີຢາງດັງໄຟທຸກຄົນເອີຍ.
กินกาแฟยาโตด้วยต้มมาม่าทุกคนเลย ก่อนออกหา เลาะมือกะ อุ่นท้องไว้ซะก่อน ต้มมาม่าซื้อกระป๋อง ปลาเนี่ย บ่มีหม้อทุกคน เอาแล้วบัดนี้ ได้เวลาเดินทางมีเห็นอีพิมพ์ทุกคนอีพิมพ์ลักมือเลย เห็นบักนุ้ยตัวเดียว เฮอข้าวเอิ้นหาเหมยเตอเอิ้นทุกคน อีพิมพ์น่าจะลักมือเลย เหลียวซาดแล้วนี่นะ เอาแล้วมานี่นะนี่ก็เป็นอันนี้นะ รูปแล้วทุกคนเลย มาน้อยถ้าเลิกไปแห้งเต็กลักมือเลิกเป็นแล้วนะ เดี๋ยวมือละมือ โอ้ย โชว์แล้วทุกคนเลยรอบนี้นี่เป็นไปหลายต่างแล้วทุกคนเลย มาก็ขึ้นฮอดบ้านเลย นุ้ยเฮาชุดเสงทุกคน โอ้ยเฮาไก่ก็ดอก เฮาพี่เลอ เลอ เฮาทำ โอ้ย แล้วอีแล้ว เฮาทำทุกคน มาพอแห้งก็มีเฮาเหมยทาฟังหาเสง พอแห้งก็มีเฮา เลิกนุ้ยเฮานี่บ่ ฮะ โอ้ยเป็นถ้ำทุกคน รูปหินทุกคน โอ้ เหลือเฮ็ดเป็นอันนี้เหรอ เอาโคมมาย่งก่อนทุกคน เฮารูปหินนี่ นะอีพิมพ์ก็เห็นแล้วทุกคนเลย ปโลปเลมาแต่ทั้งเลย ไปว่าลักเมื่อเท่าใด บ่ได้เฮอเข้าเลยอีพิมพ์คือว่ามันลักเมื่อแล้วเฮิบนุ้ยจนหมดเขา ย่ามัน เป็นหูเฮาเน้อ โอ้ยเลิกไปนะมันก็แล้วพร้อมแล้วนั่นนี่ เอาเพลอมันเอาได้นั่นนี่นะ เป็นหูเฮาเน้อผู้ แล้วซาด เลิกเฮาเน้อผู้มันมีเห็นเลยแหละเป็นหูขี้หินเข้าไป สิได้เด้ทุกคนเอ้ย ในผ่านรอบนี้โซ่ยขนาดทุกคน หูขี้หินเฮาเน้อบักเลิกๆในระดับ2 เมตรยังสุดโคม ประแถมหูเข้าไปต่ออีก โอ้ เฮ็ดเพลอเป็นอันนี้ฮะ ขี้โซ่ยขี้สแนงก็ดอนี้นะ โอ้ย สองมือเล่นติดมีได้เพลอนี้มันก็ลุบแล้ว ตัดไม้ไปแง่เบิ่งก็ แง่นะเริ่มมันก็มีอ้อแล่นนะคึดทุกคนนะ แล้วเท่านั้นแหละอูดก็อูดบ่ได้เด้ทำแบบนี้นะควันไฟมันมีเฮาทุกคน มันมีคือได้ทำมันเหินแล้วมันซอดฟันนั้นฟันนี้นะ ถ้ามันซอดฟันนั้นฟันนี้นะอูดแล้วควันไฟเฮา ถ้าเป็นหูซื้ออูดนะเซิร์นโลด เซิร์นอูดโลด ผ่านเฮนมา ไฟอูดนี่ก็ในผ่านเฮนมาจบแล้วทุกคน เซิร์นโลดแล้ว บ่ได้ ทำแบบนี้แง่ก็แง่มีได้
โอ้ยบักเลิกๆนี่ ยอมแล้วทุกคนเลย ยอมยกทุ่งข่าวและมาเที่ยวนี้มีมานไปเลย เส้งเป็ดทุกคนนะเส้งเป็ดเส้งไก่ ยอมยาบ่เอาบ่เอา สู่ไหลเฮอมีแต่โตหญ้า เฮ็ดเลิกเป็นนะ มีต้องเฮอเข้าอะไรแบบนี้นะ ไหลเฮาต้องเอาไม่ได้นะ เอากับดินเป็นนะเลย วิหารไหลให้ไม้โกนเซ3โตว่านนี่2โตมื้อนี้ตัวหนึ่งมีได้จักโตทุกคนทุกคนคืดเบิ่ง โอ้น้องมามีเอาเฮอนะ มีเอากับดินเฮอ ไปเบิ่งนุ้ยไปหาตัวไหม มันมีได้แหละ ไปทุกคน มานี่ก็เคยอยู่ฮอดทางเฮินผู้เฮินด่านแล้ว มีได้ไปเลยทุกคนกระกระดอกระด้างกระดึง ในสัตว์ในเอิญทุกคนเลย ต้องมีมานก็มีมานจะเจอกระกระดอ มีกุมลุกุมเมแล้วทุกคนมาหากินไม่ได้ไปเลย โตแล้ว ไป ป้าทุกคนนะเห็ดน้ำมะนะหลายจะเจอเลยทุกคน เห็ดน้ำมะทุกคนนะ หลายเดือด ผลลุดอยู่ทุกคน บ่ได้อึดบ่ได้ยะทุกคนเลย แดงฉันลืออยู่นะ โถหมดเลยทุกคนเลย โถหมดเลยพุ เป็นจุ่มเป็นจุ่มจุ่มจุ่มอยู่ เนาะ เนาะ แดงฉันล้านอยู่นะมูนี่ โอ้หลายทุกคนเอ้ยกระยังนึงเอาหมดนี้นะ เนาะ แดงฉันล้านอยู่เนาะ มีเอาได้ทุกคนเลย มีอันเซอร์ทุกคนเอาไปก็เละหมดนี่นะ โถหมดเลย ลายเลย ป้าตัวหมูมาหาดูแถวนี้นะ หมุนหมุนอยู่ทุกคนเลย ฝนห้ำเลยเด้อ ทุกคนน้ำคนตรงลงอยู่นะ เหลืออยู่เดี๋ยวนี้นะ เป็นแต่โจกเบิ่งแท้ ลองโจกเบิ่งก่อนทุกคนเบิ่งเธอได้ กบรูปไปเลย ลึกอะไร คุ้ม จกคู่เมื่อกี้นี่ก็มีได้ซ้ำทุกคนเลยคู่มันเลิกทุกคน จกมีคุ้งซ้ำปากกั้งทุกคนมีแต่ปากกั้งทั้งหมดอยู่ในเนอนะต่อเตะเขาเนอ มีได้จากโตเลย โอ้นี่ก็หึ่นแล้วหึ่นผู้เลยทุกคนเลย ยืนนอดดานละหมดโกต้าทุกคนบ่ได้ไปเลยทุกคนเลยมีตายแต่คึ้มฟ้าคึ้มฝน คึ้มก็คึ้มแท้คึ้มวาทุกคนเลย เล่นมันบ่คอยลงเลยเดี๋ยวนี้มันจะทกทุกคน บ่ตองหลุมบ่ตองอยู่หลุมนะมันเป๊ะโพด บ่ตองห้าวนะมันเป๊ะโพดบ่ตองตายอันนี้ตาม พื้นดินนี่นะมันเป๊ะเป๊ะแล้วเล่นมันบ่เยอะลงทุกคน มีได้ พอตัวเดียวก็มีได้ใช้ซ้ำทุกคนเลย มีคือป้องอันฝนมีท่านได้ลงเขาเลยนะพอดู ว่าพื้นเล่นก็ได้ ทุกคนเลยในพานเองกะ หมดไล่ชุดความสามารถและมีได้ไปเลยทุกคน หาเพลก็มีพ่อได้ เยอะได้ไปเลยก็มีพ่อได้ หมดไล่ทุกคน น้องหมากับเมยเลย เมยทุกคนเข้าไปรอบนี้บางเธอในพานอาจจะอยู่หึงเพลจึงออกมานะ ท้อแท้ท้อถอยทุกคนหามีได้แล้วมันมีเยอะมากทุกคน มีออกมาเคอดงเลย มันมีได้แล้วมันมีเยอะออกเคอ ผู้แรกจนเท้าขึ้นมืออีผู้แรกจึงออกมาทุกคนเลยเดี๋ยวคลิปนี้กันในพานเองกะ สิได้ฝากไว้ชั้นนี้ก่อนทุกคนเลย ขอบคุณ FC ที่มาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบทุกคนไว้พอกันใหม่คลิปหน้าคลิปใน คลิปมีมานก็ขอมันจบเพียงเท่านี้ทุกคน ไปแล้วทุกคนเลยกลับบ้านก่อนบัดนี้